สวัสดีครับ inventory on web dot com นะครับ ก็จากตอนที่แล้วนะครับ เรามีตัวอย่างเคสพวกนี้นะครับ มี Product A B C ผมก็ตั้งโค้ด F G เป็น A ศูนย์ หนึ่ง B ศูนย์ หนึ่ง C ศูนย์ หนึ่ง F G นะครับ แล้วเรามีการกิจกรรมนะครับ การ add การประกอบเป็นเฟรมนะครับ body นะครับ ก็จะมีโมเดล A B C W I P ก็จะเป็นแทนด้วย V W อ่า W I P A ศูนย์ หนึ่ง B ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ C ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ส่วน Material นะครับ เราก็จะมีพวก อ่า Steel กับ Glass นะครับ เพื่อมาทำตัวของ body นะครับ ก็จะมี Steel ศูนย์ หนึ่ง Glass ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี Part นะครับ ก็จะเป็นล้อนะครับ ในส่วนนี้เป็น Engine นะครับ เป็น Seat อ่า แล้วก็เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเราก็ได้ดีไซน์ลงใน Excel นะครับ แล้วก็ส่วน Location นะครับ เราก็มีประเภท เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ ก็คือเป็น floor number หนึ่ง number สอง number สาม ส่วน Type Inventory นะครับ ก็เป็น F G W I P Mat แล้วก็ Part นะครับ ส่วนตัว Type Inventory นะครับ ก็จะมี Outside Inside Return Adjustment นะครับ ส่วน Usage นะครับ มีตามนี้เลยนะครับ Usage ของ Type Withdraw Usage Assembly Loss Sale แล้วก็ Adjustment นะครับ ส่วน User List นะครับ ก็จะมี สอง คน Mister A Mister B นะครับ เรามาดูหน้าตากันนะครับ ที่ผมได้ Input เข้าไปนะครับ Body Master นะครับ มาดูว่าประมาณนี้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดของโค้ดนะครับ มี สอง หน้านะครับ Location นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ย ผมอธิบายวิธีการ Input ข้อมูลนะครับ ลงใน Master อย่างไอตัว Master ยังไงนะครับ แล้วก็ Location เสร็จนะครับ Type Inventory นะครับ ตามนี้นะครับ เห็นไหม F G W I P Mat Part นะครับ แล้วก็ Type Receipt ตามนี้นะครับ Type Receipt นะครับนะครับ Outside Inside Return Adjustment นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น Type Type Receipt แล้วใช่ไหมครับ ก็เป็น Type Withdraw นะครับ ก็จะเป็น อ่า Withdraw Usage Assembly Loss นะครับ Sale Adjustment แล้วก็ User List ก็มี Mister A Mister B นะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาพรวมนะครับที่เราดีไซน์มาจากตัวอย่างชุดนี้นะครับ มาเป็น Excel รหัสชุดนี้ แล้วเราก็ Input มาเป็น Data ประมาณนี้นะครับ วิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับ Operate นะครับ ซึ่งเรา Input ตัวของ Master เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า Operate มันใช้ยังไงครับ สวัสดีครับ